เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม Merry Christmas ครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนครับ ฟุตบอลต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับติดเล็กๆน้อยๆครับ เมื่อวานครับคู่แรกครับเปิดหัวมาดีครับทีมชาติโอมานเจอกับทีมชาติกาตาร์คู่นี้ให้รอง ทีมชาติโอมานสุดท้ายเป็นทีมชาติโอมานชนะไป สองหนึ่ง คู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่สองครับคูเวตเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คู่นี้ให้รองคูเวตครับคูเวตชนะไป สองหนึ่ง ครับคู่นี้กินเต็มครับสำหรับบอลอาหรับเมื่อวานครับกินเต็มทั้งสองคู่ครับคู่ที่สามครับ ZED เอฟ ซี เจอกับ เอนพ์พี คู่นี้ให้ต่อเจ้าบ้านที่ราคาปอปาสุดท้ายครับทำได้แค่เสมอครับเจ้าบ้านคู่นี้เสียไปครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่สี่คู่สุดท้ายของเมื่อวานครับเอลจาอิชครับเจอกับซามาเล็กคู่นี้ให้ต่อซามาเล็กทีมเยือนสุดท้ายเสมอกันไป สองสอง คู่นี้เสียเต็มครับเมื่อวานเต็มสองคู่ครับเสียครึ่งหนึ่งคู่และเสียเต็มหนึ่งคู่ต้องขอโทษด้วยครับกับตัวที่เสียไปครับสำหรับวันนี้เรามาลุยกันใหม่ครับฟุตบอลค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินครับวันนี้แต่ตัวผมจัดให้ทุกคนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเยเมนพบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบียคู่นี้ในฟุตบอลอาระเบียกัฟครับรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม บี ครับ เตะกันเวลา สามทุ่มยี่สิบห้า ตามเวลาบ้านเรา นัดที่ผ่านมาของเยเมนพวกเขาแพ้ให้กับอิรักไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ฝั่งทางซาอุดีอาระเบียนัดแรกแพ้มาเช่นกันครับแพ้ให้กับบาห์เรนมาสองประตูต่อสามคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นซาอุดีอาระเบียที่ชนะเยเมนไปได้สองประตูต่อศูนย์ ราคาคู่นี้เปิดมาเป็นซาอุดีอาระเบียต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองต้องบอกว่าต่อแพงจริงๆครับสำหรับซาอุดีอาระเบียครับแต่ฟุตบอลคู่นี้ค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับเยเมนตอนนี้พวกเขาอยู่ อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดของโลกส่วนซาอุดีอาระเบียอยู่อันดับห้าสิบเก้าของโลกซาอุดีอาระเบียครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าประจำครับในฟุตบอลโลกเยเมนครับพวกเขายังไม่เคยไปฟุตบอลโลกเลยครับต้องบอกว่าคู่นี้ ถึงจะต่อแพงครับซาอุดีอาระเบียแต่ค่อนข้างจะเหนือกว่าอย่างที่บอกครับต่างกันพอสมควรครับเพราะนัดที่ผ่านมาซาอุดีอาระเบียครับไปสะดุดแพ้มาครับนัดนี้ครับทำให้ แพ้ไม่ได้แล้วครับต้องชนะสถานเดียวครับถ้าหากจะเข้ารอบครับเจอกับเยเมนที่นัดแรกก็แพ้มาเหมือนกันครับแต่ บอกเลยครับถ้าซาอุดีอาระเบียวันนี้เน้นๆครับบอกเลยครับ เยเมนเละแน่นอนครับ บอลค่อนข้างจะห่างชั้นครับแต่ด้วยราคาที่ต่อแพง ยังไงก็ต้องกัดฟันต่อครับคู่นี้ตัวผมมองแล้วครับถ้าลูกแรกของซาอุดีอาระเบียมาไวครับลูกสองลูกสามน่าจะไหลครับมีสิทธิ์ถล่มครับ ซาอุดีอาระเบียแพ้ไม่ได้นะครับถ้าอยากจะเข้ารอบครับต้องบอกว่าเป็นตัวเต็งทีมหนึ่งครับในรายการนี้ครับ คู่นี้ครับต่อไปที่ซาอุดีอาระเบียครับลุ้นให้เม็ดแรกมาไวแล้วเราไปลุ้นกันยาวๆครับว่าเม็ดสองเม็ดสามจะมาเมื่อไหร่ เราไปต่อกันคู่ที่สองเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง เอลเอติฮัดพบกับโมเดิร์นฟิวเจอร์คู่นี้เป็นฟุตบอลลีกของอียิปต์ครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา เอลอิติฮัดเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาพวกเขา บุกไปเสมอกับ อัลมาฮาร่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนครับห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีแปดคะแนน ฝั่งทีมเยือนวันนี้ โมเดิร์นฟิวเจอร์ นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับ National Bank of Egypt เอส ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบเจ็ดของตารางคะแนนห้านัดที่ผ่านมามีแค่สามคะแนนยังไม่ชนะใครครับสำหรับ โมเดิร์นฟิวเจอร์ ทีมเยือนวันนี้คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับที่บ้านของ โมเดิร์นฟิวเจอร์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็น โมเดิร์นฟิวเจอร์ ทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาครับ เอลอิติฮัดครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นฤดูกาลนี้ถือว่าได้สวยงามครับห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเองครับแต่เป็นทีมหนึ่งครับที่ยิงประตูได้น้อยเหลือเกินครับสำหรับเอลอิติฮัดเจ้าบ้านแต่ก็เสียประตูน้อยครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับถึงเกมลุกจะไม่ดีแต่เกมรับเหนียวไว้ก่อนครับเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างจะน้อย ฝั่งทีมเยือนครับโมเดิร์นฟิวเจอร์ครับ สวนทางกันเลยครับฟอร์มของคู่นี้ต้องบอกว่าพวกเขาเริ่มต้นได้ไม่สวยครับโมเดิร์นฟิวเจอร์จัดว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งของอียิปต์ครับแต่ฤดูกาลนี้โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ ยังไม่ชนะใครเลยครับห้านัดเปิดหัวมาครับในฟุตบอลถ้วยก็ไปแพ้อีกครับโอ้โห สามนัดติดต่อกันแล้วครับที่พวกเขาแพ้ครับวันนี้ครับมาเยือนอัลอิติฮัดที่เกมรับเหนียวแน่นครับแล้วยังมาต่อเขาอีกครับโมเดิร์นฟิวเจอร์บอกเลยครับวันนี้ น่าจะไปไม่เป็นครับสำหรับโมเดิร์นฟิวเจอร์ตอนนี้ครับ ฟอร์มไม่ดีแบบนี้ขออยู่บอลรองอย่างอัลอิติฮัดครับที่มีเกมรับเหนียวแน่นดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับซื้อใจไปที่บอลรองครับอยู่บอลรองคู่นี้น่าจะอุ่นใจกว่าคู่นี้ลองอัลอิติฮัดที่ราคาปอปาตากลมๆครับเราไปต่อกันคู่ที่สามเลยครับยังอยู่ในอียิปต์ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอัลอิสไมลีพบกับฮาลานอัลเฮดุส คู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับอัลอิสไมลีนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับพีระมิด เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบสามของตารางคะแนนครับห้านัดที่ผ่านมามีห้าคะแนนครับชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปสองนัดฝั่งทีมเยือนฮาลานอัลเฮดุสนัดที่ผ่านมา พวกเขาเล่นในบ้านเสมอกับอัลมัสลีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับบ๊วยของตารางคะแนนครับอันดับสิบแปดของตารางคะแนนห้านัดที่ผ่านมามีแค่สองคะแนนครับเสมอสองนัดและแพ้ไปสามนัด คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของฮาลานอัลเฮดุสเป็นฮาลานอัลเฮดุสครับที่เปิดบ้านชนะอัลอิสไมลีไปสองประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลถ้วยครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองครับเจอกันนัดล่าสุดครับเป็นฟุตบอลถ้วยครับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอัลอิสไมลีต่อที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่นี้โคจรมาเจอกันวันนี้บอกเลยครับเป็นสองทีมครับที่ฟอร์มไม่ดีพอๆกันเลยครับ เจ้าบ้านวันนี้ครับเคยไปเสียท่าให้กับ ฮาลานเอลเฮดูดครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างที่บอกครับวันนี้ครับกลับมาเล่นในบ้านครับรอวันแก้แค้นครับรอวันทวงคืนครับวันนี้พวกเขาครับถึงแม้ช่วงหลังจะฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ครับอิสไมลี่เจ้าบ้าน แต่วันนี้อยู่ในบ้านเจอกับทีมที่ฟอร์มแย่ครับเฮดูดที่เล่นเป็นทีมเยือนเมื่อไหร่ครับมักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีในฟุตบอลลีก คู่นี้ครับครึ่งลูกวัดใจ ขอซื้อไปที่เจ้าบ้านแล้วกันครับคิดว่าเจ้าบ้านครับน่าจะ ไม่แพ้ในบ้านครับ แต่จะยิงได้หรือเปล่าต้องรอลุ้นกันครับเพราะทั้งสองทีมครับผ่านมาห้านัดครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยเหลือเกินครับเจ้าบ้านก็ยิงได้แค่สองลูกครับฝั่งทีมเยือนครับเฮดูดครับยิงได้แค่ลูกเดียวครับห้านัดที่ผ่านมาครับคู่นี้ตัวผมก็รักไปที่สกอร์ต่ำครับแต่ ตัวผมเองไม่ชอบครับฟุตบอลสกอร์ต่ำครับ เผลอๆนัดนี้มันอาจจะยิงกันก็ได้ครับคู่นี้ครับ ถ้าให้เลือกยังไงก็ต้องเจ้าบ้านครับคิดว่าเจ้าบ้านครับอย่างที่บอกไม่แพ้แน่นอนครับแต่จะยิงได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่มองแล้วครับเจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับแรกๆอาจจะดูอึดอัดหน่อยครับแต่ท้ายเกมผมคิดว่าอิสไมลี่มีทีเด็ดทีขาดพอครับที่จะเก็บสามคะแนนได้สำหรับคู่นี้วัดใจไปที่เจ้าบ้านครับครึ่งลูกครับยิงก็รวยครับไม่ยิงก็อย่างนั้นแหละครับโอเคครับเราไปต่อกันคู่ที่สี่เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติบาห์เรนพบกับทีมชาติอิรักในฟุตบอล รายการอาระเบียกัฟครับรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม บี ครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานัดที่ผ่านมาของบาห์เรนพวกเขาเซอร์ไพรส์เหลือเกินครับ ชนะซาอุดีอาระเบียมาได้สามประตูต่อสองฝั่ง ทีมชาติอิรักครับนัดแรกก็ชนะมาเหมือนกันครับชนะทีมชาติเยเมนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทำให้พวกเขาตอนนี้ครับมีคะแนนเท่ากันครับสามคะแนนครับของกลุ่ม บี คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอิรักต่อที่ราคาปอปา บาเลนครับอย่างที่บอกครับต้องบอกว่านัดแรกครับโอ้โหฟอร์ม ดีเหลือหลายจริงๆครับ สามารถชนะซาอุดีอาระเบียครับที่ต้องบอกว่าโอ้โห มีนักเตะดีๆในทีมหลายคนครับต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับอิรักเองก็มาตรฐานครับนัดแรกครับชนะเยเมนมาได้ครับแต่ชนะน้อยเป็นหน่อยครับเหมือนจะยังปืนฝืดอยู่ครับอิรักคู่นี้มาเจอกันครับต้องบอกว่าสุดสูสีเหลือเกินคู่นี้ครับเจอกันมาสิบนัดล่าสุดครับ จบลงด้วยการเสมอกันไปถึงเก้านัดครับและเป็นบาเลนครับที่ชนะได้หนึ่งนัดครับ เจอกันเมื่อไหร่ครับกินกันไม่ค่อยลงครับสำหรับคู่นี้วันนี้ตัวผมมองนะครับน่าจะเป็นเช่นนั้นอีกเช่นเคยครับไม่น่าจะกินกันลงครับบอลค่อนข้างจะทันกันครับคู่นี้ถ้าจบลงด้วยการเสมอกันก็ไม่เสียหายกับทั้งสองทีมครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มก็โอเคครับแล้วค่อยไปลุ้นกันนัดสุดท้ายครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบครับสำหรับคู่นี้ครับแบ่งแบ่งแต้มกันไปครับน่าจะยุติธรรมกับทั้งสองทีมครับเลือกไปที่บอลรองดีกว่าครับอย่างทีมชาติบาห์เรนครับมองแล้วครับสูสีกันไม่น่าจะแพ้ครับสำหรับคู่นี้รองทีมชาติบาห์เรนที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่สุดท้ายของวันนี้เลยครับคู่นี้เราข้ามไปที่อียิปต์อีกครั้งหนึ่งครับคู่ที่ห้าเป็นการเจอกันระหว่างพีระมิด เอฟ ซี พบกับฟาโคครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาบ้านเราสำหรับพีระมิด เอฟ ซี นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับอัลอิสไมลี่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนครับห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีแปดคะแนนชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนัดสำหรับฝั่งทีมเยือนฟาโคครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับ ZED เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางคะแนนห้านัดที่ผ่านมามีเจ็ดคะแนนชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนัดคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของฟาโคครับจบลงด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองราคาวันนี้เปิดมาเป็นพีระมิด เอฟ ซี เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งต้องบอกว่า ต่อค่อนข้างจะแพงครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้ครับแต่เป็นต่อ เยอะพอสมควรครับสำหรับพีระมิดครับถึงแม้ ฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ในภาพรวมของพีระมิดครับแต่ พวกเขาครับ เล่นเป็นทีมเหย้าไม่แพ้ใครมาเก้านัดติดต่อกันแล้วครับเล่นในบ้านของตัวเองครับเก้านัดติดต่อกันครับที่ไม่แพ้ใครชนะไปถึงแปดนัดและสะดุดเสมอแค่นัดเดียวครับต้องบอกว่าเป็นทีมหนึ่งที่แข็งแกร่งในบ้านพอสมควรครับสำหรับฟาโคทีมเยือนต้องบอกว่า เหมือนจะดีครับแต่นัดที่ผ่านมาครับสะดุดแพ้ในบ้านให้กับ ZED เอฟ ซี เฉยเลยครับต้องบอกว่ากำลังมาดีครับ แต่ทำตัวเองครับเล่นในบ้านนะแพ้ให้กับคู่แข่งไปวันนี้มาเยือนพีระมิด เอฟ ซี ต้องบอกว่าหนักหน่วงแน่นอนครับพีระมิด เอฟ ซี พวกเขามีเกมรุกที่ต้องบอกว่าจัดจ้านเหลือเกินครับโอ้โหในแนวรุกของพวกเขาครับพร้อมที่จะยิงประตูอยู่ตลอดเวลาครับฟาโคเองก็ เป็นทีมหนึ่งครับที่เล่นเกมรุกดีครับแต่เกมรับนะครับมักจะเสียประตูง่ายๆและเสียประตูเยอะด้วยครับต่อหนึ่งนัดคู่นี้มองนะครับพีระมิด เอฟ ซี น่าจะเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองได้ครับไม่มีปัญหาครับหนึ่งลูกของพวกเขามีแน่นอนครับแต่ด้วยราคาลูกควบลูกครึ่ง จะมาตอนไหนครับเม็ดสองคิดว่าหนึ่งลูกของพีระมิดมีแน่นอนครับคู่นี้วัดกันเลยครับบอลราคาลูกควบลูกครึ่งไม่มีอะไรมากครับรอลุ้นเม็ดสองเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้เราไปลุ้นเม็ดสองกันยาวๆกับพีระมิด เอฟ ซี ครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง โอเคครับสำหรับวันนี้ วันคริสต์มาสครับ ฟุตบอลค่อนข้างจะมีน้อยเหลือเกินครับ ต้อง บอกว่าตัวผม คัดมาให้ทุกคนแล้วครับห้าคู่ครับ เน้นๆครับ ลองดูครับ ว่าชุดนี้ฟุตบอลชุดนี้ครับจะเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับทุกคนได้หรือเปล่าครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คู่แรกเยเมนเจอกับซาอุครับคู่นี้ต่อ ซาอุครับที่ราคาลูกครึ่งควบสอง คู่ที่สองครับเอลเอติฮัดเจอกับโมเดิร์นฟิวเจอร์คู่นี้ให้รองเอลเอติฮัดเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับคู่ที่สามเอลอิสไมลี่เจอกับฮารันเอลฮาดูดคู่นี้ให้ต่อ เอลอิสไมลี่เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกคู่ที่สี่ครับบาเลนเจอกับอิรักคู่นี้รองบาเลนที่ราคาปอปาครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับพีระมิด เอฟ ซี เจอกับฟาโคคู่นี้ให้ต่อพีระมิด เอฟ ซี เจ้าบ้านที่ราคา ลูกควบลูกครึ่ง โอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับกดไลค์กด subscribe ครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกม